สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับ พริษฐ์ จันทอุตสานะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ ผมจะมาเล่นเอาชีวิตรอดกันนะครับ รอก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ผมปรับเล่นๆเฉยๆนะครับ ผมพริษฐ์ จันทอุตสานะครับ รอก่อนนะครับ มาครับ มา วันนี้ผมเพิ่งโหลดมาเล่นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟครับ ผมเลยโหลดมาช่วง หนึ่งจุดหนึ่งจุดสองเอง อะไรติดหัวผมเนี่ย แป๊บนึงนะครับ รอก่อนนะครับแป๊บนึง เร็วดี ช้ามากเลยครับ เครื่องมันแหลกครับ รอก่อนนะครับแป๊บนึง อ้าว ไม่ได้ปรับเลย มันแหลกมากเลยครับ มาครับ นี่ครับ แป๊บนึงนะครับ รอก่อนนะครับ ไปขุดหินก่อนครับ เพื่อทำอาวุธครับ ผมไม่ชอบแบบไม้ครับ ยอ ใครเคยดูช่องของธิติวุฒิละอเอี่ยมบ้างครับ นี่แหละครับ เป็นช่องของเพื่อนผม ใครเคยดูก็ฝากกดไลค์เพื่อนผมด้วยนะครับ ถึงห้าไลค์ ถึงห้าไลค์ผมจะพาไปดูบ้านเพื่อนจริงๆนะครับ ตอนนี้ไปบ้านใหม่แล้วครับ แต่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกับผมนี่แหละครับ อยู่หน้าศาลาเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ห้าไลค์พอครับ ทำดาบก่อนครับ มา ผมโทรหาเพื่อนผมตอนนั้น ผมว่าจะมาแคสเกมกับเพื่อนผมนะครับ แต่เพื่อนผมนอนหลับครับ จะโทรหาเพื่อนอีกคนนึงนะครับ มีอะไรกินนะครับ ว้าว เดี๋ยวผมจะมาแคสเกมกับเพื่อนผมครับ โอ้ยน้องวัว มีแม่ไหม ผมเพิ่งตื่นนะครับ ตื่นตีห้าตอนนี้ง่วงมากเลยครับ ตอนวันหยุดผมชอบตื่นเร็วนะครับ แต่ตอนวันไปโรงเรียนตื่นโคตรช้าเลยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียง